ไปคุยกันเรื่องของสงครามเล็กน้อยนะครับ ก็อย่างที่เราคุยกันเมื่อวันศุกร์วันเสาร์อะไรที่ผ่านมานะว่า deadline ที่อิสราเอลให้กับกลุ่ม ให้กับฉนวนกาซาแล้วกันนะฮะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับให้ย้ายคน หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านคนนะครับออกไปจากพื้นที่ทางตอนเหนือนะครับนอร์ทกาซาโดยที่ข้ามแม่น้ำไปพอข้ามแม่น้ำไปเสร็จก็ถือว่าปลอดภัยแล้ว แล้วก็เดี๋ยวอิสราเอลจะเข้าไปเคลียร์พื้นที่ ปรากฏว่าครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับก็มีการขยายเวลาขยายเวลาขยายเวลาขยายเนี่ยรอบที่สามแล้วนะขยายรอบที่หนึ่งรู้สึกหกชั่วโมงขยายรอบที่สองเนี่ยรู้สึกจะสามชั่วโมงอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ ตอนนี้ครบเรียบร้อยแล้วนะจากการขยงขยายเนี่ยเพราะมันมาตั้งตั้งกี่วันแล้วเนี่ยนะฮะ ก็วันอาทิตย์ทั้งวันเนี่ยผมก็นั่งติดตามข่าวตลอด บุกหรือยังบุกหรือยังนะฮะอืม ก็ต้องตอบว่า ยังไม่ได้บุกอย่างเป็นทางการ แต่ว่ามีการส่งเข้าไปแล้วนะบางส่วนนะครับส่งเข้าไปเคลียร์พื้นที่บางส่วน เห็นคลิปคนไทยที่ก็ไป ช่วยดึงตัวมาได้ด้วยใช่ไหมคนหนึ่งก็โอเคนะดีใจด้วยนะที่ออกมาได้นะครับ แล้วก็เห็นคนไทยที่รอดชีวิตกลับมาเนี่ยแล้วก็มาเล่าให้ฟังว่า อันนี้อันนี้ที่เขาเล่าให้ฟังนะว่าคน ทหาร ปาเลสไตน์เนี่ยเข้ามานะแล้วก็คนไทยก็รีบซ่อนตัวอยู่นะครับแล้วก็มีการมาเคาะประตูนะครับเรียกแต่พูดประมาณไทยแลนด์ไทยแลนด์นะพูดไทยแลนด์ด้วยนะครับเขาก็คิดว่าโอ้เป็นฝั่งอิสราเอลนะทหารมาช่วยแล้วนะครับก็ออกมากันนะพอออกปั๊บก็ โดน จับไปเลยนะครับปรากฏว่าเป็นปาเลสไตน์นะครับก็เลยมีการคาดเดาว่าเอ้ยเขาจงใจจะจับคนไทยหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะก็ไม่แน่ใจอันนี้ก็ที่ฟังฟังเข้ามานะครับก็มาเล่าเล่ากันฟังแล้วกันเวลาฟังอะไรก็อย่าเพิ่งปักใจเชื่อภายในครั้งเดียวนะก็ต้องดูดูสภาพแวดล้อมด้วยนะเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนแล้วก็กระทบความสัมพันธ์ระหว่างประเทศด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนิดนึงแล้วกันปรากฏว่าก็ยังไม่ได้บุกอะไรนะจริงๆก็ตั้งใจว่าจะบุกบกน้ำอากาศเลยนะตามที่มีการประกาศเอาไว้นะทั้ง land ทั้ง sea ทั้งแอร์นะครับคือบุกไปทุกทิศทุกทางเลยนะครับคือจะจับให้ได้แหละนะครับล่าสุดนี่คือประกาศว่าจะ ฉีก ไม่อยากจะใช้คำพูดเลยนะคำพูดนี่คือรุนแรงมากๆเลยนะเบนจามินเนทันยาฮูเนี่ยพูดไว้เลยว่าจะฉีกเป็นชิ้นๆเลยนะคือแบบจะ เอาตายอะนะครับจับมาแล้วจะแบบเอา คือแค้นมากอะนะคงถ้าจับได้คงเละเทะเลยอะนะครับนี่คือสิ่งที่ เบนจามินเนทันยาฮูพูดค่อนข้างเกรี้ยวกราดนะเมื่อวานก็มีการไปให้กำลังใจทหารตรงชายแดนนะฮะผมเข้าใจว่าอันนี้ผมเข้าใจว่าที่มันยังล่าช้าอยู่เนี่ยเพราะกำลังรวบรวมไพร่พลนะฮะแล้วก็ล่าสุดเนี่ยตอนนี้วันที่เก้าแล้วนะครับมีการรายงานว่าจำนวนทหารนะฮะประจำการนะกันไม่มันจะมีทหารกองหนุนกับทหารประจำการถูกป่ะทหารประจำการนี่คือเขาฝึกทุกวันเขามีอาชีพเป็นทหารอยู่แล้วเนี่ยแสนกว่านายนะฮะแสนกว่านายในขณะที่กองหนุนเนี่ยก็คือชาวอิสราเอลทุกคนเป็นทหารอยู่แล้วไม่ว่าจะผู้ชายผู้หญิงนะก็ต้องมาฝึกทหารเพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อพอเวลาเกิดเหตุการณ์เงี้ยก็ระดมพลนะก็บินกลับประเทศกันเต็มเลยนะครับได้ข่าวว่าบาง airline นี่ให้บินกลับฟรีด้วยนะมีเอ่อไม่ไม่เสียตังค์นะก็ระดมพลกลับนะตั้งตั้งเป้าไว้ที่ประมาณ สามแสนห้าหมื่น รู้สึกว่ากลับมาใกล้แล้วนะใกล้จะถึง สามแสนห้าหมื่น แล้วจากตัวเลขที่อิสราเอลรายงานนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเทียบกำลังไพร่พลนะฝั่งของอิสราเอล มีการประเมินนะย้ำว่ามันมันแค่ประเมินนะเพราะไม่เราไม่สามารถรับรู้ได้หรอกว่าเขา มีกี่คนนะฮะก็ประเมินกันแล้วกันว่าฮามาสเนี่ยน่าจะมีสักประมาณ สามหมื่น นะฮะแต่ว่าอิสราเอลเนี่ยมีประมาณแสนกว่าก็จะบุกไปล้วงมาคือคือเทียบกำลังพลเนี่ยสู้ไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงนะครับแต่ว่า ตอนนี้กำลังบุกเข้าไปในพื้นที่เขาไงนะฮะมันเขาก็กำลังจะเขาเรียกว่าอะไรดีก็ชำนาญการรบมากกว่านะรู้ว่าจะต้องยิงตรงไหนงั้นไม่ใช่ว่า พวกมากกว่าต้องชนะเสมอไปนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เห็นอยู่บ่อยครั้งนะในประวัติศาสตร์การรบที่ผ่านมาน้อยกว่าแต่ก็ชนะ ก็มีนะเพราะฉะนั้นอิสราเอลต้องบริหารจัดการให้ดีนะครับแล้วก็ อีกจุดหนึ่งที่น่าเป็นห่วงสุดๆเลยก็คือตรงฮิสบาเลาะห์นะครับตอนนี้ก็เปิดฉากโจมตีกันตรง ทุ่งชิบะนะ <laughs> ทุกคนชอบ ในในในรายการนี้ชอบทุกคนนะชิบะไม่ใช่ นะฮะก็ทุ่งชิบะนะครับตรงที่ราบสูงโกลันตรงนั้นนะครับก็เป็นจุดที่อิสราเอลไปยึดจากซีเรียกลับมาตอนนู้นนะแล้วก็ปะทะกันอยู่บ่อยครั้งตรง ตรงตะเข็บชายแดนตรงนั้นนะครับ ก็รู้สึกว่าจะยิงกันหนักหนาพอสมควรนะครับแล้วก็โดยเฉพาะยิ่งแรงหนุนที่ทางเขาเรียกอะไรทาง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะของอิหร่านที่บินไปที่กลุ่มเบรุตนะของเลบานอนนะแล้วก็คล้ายๆกับสนับสนุนแหละนะแต่ว่าก็ไม่ได้ไม่ได้พูดเป็นทางการนะครับแต่ว่าแค่แค่แบบ สนับสนุนนะฮะกลุ่มติดอาวุธพวกนี้นะฮะซึ่งก็อิสราเอลเนี่ยอย่างเบนจามินเนทันยาฮูเนี่ยเชื่อสุดใจเลยว่าอิหร่านนี่แหละคือตัวดีนะฮะแล้วก็ชี้หน้าอยู่เสมอนะครับถึงอิหร่านจะไม่ได้พูดอะไรก็ก็ตามนะครับทีนี้ถ้ามันปะทะกันนานๆเนี่ยมันไม่ดีไงถ้าเปิดหน้ากันด้วยเงี้ยมันจะนำพาไปสู่การดึงคนที่สามเข้ามาด้วยหรือเปล่าตอนแรกก็รบกันแค่ อิสราเอลกับกลุ่มกลุ่มกลุ่มบางกลุ่มนะแค่ยังไม่เป็นประเทศนะยังเป็นแค่กลุ่มนะกลุ่มฮามาสกลุ่มฮิสบอลเลาะห์นะครับแต่ว่าถ้ามันมีอิหร่านเข้ามาเนี่ย มันจะเป็นกลุ่มละมันจะเป็นประเทศกับประเทศละงั้น ความใกล้เคียงที่มันจะเป็นจุดเริ่มต้นนำไปสู่สงครามโลกมันก็ มันก็เห็นอยู่พอเป็นไปได้อยู่นะครับมันก็มีความเป็นไปได้มากขึ้นแล้วกันนะฮะไม่อยากให้เกิดนะแต่กำลังจะบอกว่าถ้ามันมีคนมาร่วมวงเยอะๆเนี่ยมันก็จะมักจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะฮะอันนี้เป็นรายงานสรุปของวันจันทร์ เอ่อไอ้วันอาทิตย์ที่ผ่านมานะฮะอ่ะดูต่อนะครับนอกเหนือจากนี้การเคลื่อนไหวในสหรัฐอเมริกานะฮะ
Is Bloomberg.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอัปเดตนิดหนึ่งนะฮะก็ ยู เอส นะครับสหรัฐอเมริกาก็แน่นอนแหละเอาไอ้ตัว เรือรบนะสองลำนะครับ มาจอดรออยู่เรียบร้อยแล้วนะครับเรียกว่าไอไอ ไอ Gerald เจ อาร์ Ford เนี่ยอันนั้นคือเรือรบหนึ่งในเรือรบที่ทันสมัยที่สุดของสหรัฐอเมริกาแล้วนะคือแบบเรือรบที่เจ๋งที่สุดละนะ นะมาจอดเทียบท่ารออยู่ตรงนั้นนะที่เมดิเตอร์เรเนียนนะทางซ้ายมือแล้วก็มีอีกลำหนึ่งนะเคลื่อนเคลื่อนพลมาด้วยนะมาสมทบก็เรียกว่ามาขู่เต็มที่นะครับเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่มาจอดรอนะครับก็คือเตือนนะฮะ ชาติที่กำลังจะเข้ามาให้การสนับสนุนนะในที่นี้คืออิหร่านนะครับมีการระบุชัดเจนเลยนะว่า ยู เอส warn ยู เอส นะอเมริกาเตือนนะอิหร่าน อย่าเข้ามายุ่งนะ <laughs> back channel talk on war นะครับก็คือแบบอย่าอย่าเข้ามายุ่งตรงนี้นะครับก็มาปรามไว้เห็นไหมมันก็จะเริ่มก็จะมีทั้งฝ่ายเห็นด้วยแล้วก็ฝ่ายไม่เห็นด้วยนะผมเห็นการไป ปาฐกถานะของคุณโจไบเดนนะครับพูดถึงว่าเราจะต้องช่วยอิสราเอลนะครับเพราะว่าเด็กตายไปเยอะนะเขาโดนฆ่าอย่างทารุณกรรมนะแต่ว่า ในอีกมุมนึงนะผมก็ไม่เห็นด้วยกับที่แกพูดพูดด้านเดียวนะเพราะว่าสิ่งที่อิสราเอลทำกับปาเลสไตน์เนี่ย อันนั้นก็ผู้ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ก็เยอะนะฮะแล้วก็ล่าสุดเนี่ยได้ข่าวว่าเสียชีวิตไปเนี่ยก็แตะ สามพัน คนละนะเออคือ คือความชอบธรรมมันจะมากกว่านี้ถ้าคุณไม่ไปฆ่าเขากลับนะแต่ว่าพอคุณฆ่าเขากลับแล้วไอ้คนที่ฆ่าเนี่ยมันจะมี มันจะเป็นผู้บริสุทธิ์ด้วยนะทีนี้พอมันพูดแบบนี้เนี่ยมันก็เหมือนพูดอยู่ข้างเดียวนะว่าตัวเองเสียสูญเสียเยอะอะไรเงี้ยนะฮะอิสราเอลสูญเสียเยอะนะพันกว่าคนมันแต่พอเราไปทำกลับเนี่ยแล้วก็เป็นเด็กเยอะด้วยนะฮะเด็กเยอะอัตราส่วนเนี่ยเด็กต่อผู้หญิงในปาเลสไตน์เนี่ยหนึ่งต่อสามเลยนะคือเด็กเยอะมากนะเขานิยมการมีลูกเยอะๆนะเพราะว่าด้วยเหตุผลบางอย่างแล้วกันนะฮะก็ต้องต้องเอ่อต้องประชากรยิ่งไม่ค่อยพอนะครับ คิดสภาพอะกล่องเล็กๆแค่นั้นนะอยู่กันสองล้านกว่าคนนะมันมันจะเยอะอะไรขนาดนั้นนะฉนวนกาซาท่าทีล่าสุดของอเมริกาก็คือการบอกการเอาเรือรบมาจอดแล้วก็บอกว่าเฮ้ยถอยไปนะอิหร่านอย่ายุ่งนะฮะแต่ว่าก็ ไปบินไปเลบานอนคุยกันเรียบร้อยแล้วนะส่วนคุยอะไรกันเนี่ยก็ไม่รู้นะเดี๋ยวต้องดูผลลัพธ์สัปดาห์นี้อีกทีหนึ่งนะฮะแล้วก็มีการขู่ออกมาจากอิหร่านนะตอนแรกก็ไม่ค่อยเปิดหน้าเท่าไหร่ตอนนี้ก็มีการเปิดเปิดมาเรียบร้อยแล้วบอกว่า ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับ ฉนวนกาซานะถ้าเกิดอะไรขึ้นกับกับชาวปาเลสไตน์ตรงนั้นนะก็คือถ้าเกิดพูดง่าย ถ้าอิสราเอลเคลียร์พื้นที่แล้วมันตายกันอุตลุดเลยนะมันเยอะนะกลายเป็นโศกนาฏกรรมเนี่ย จบไม่สวยแน่นะครับก็ขู่นะฮะอิหร่านบอกว่า จะได้อิสราเอลจะได้พบกับ อะไรนะคล้ายๆกับ ฝันร้ายเลยนะฝันร้ายวันที่มืดมนหนึ่งวันแบบเต็มๆเลยนะคือจะโดนแน่นอนนะฮะก็ไม่บอกว่าคืออะไรแต่ว่าคือถ้าเป็นภาษาไทยก็ง่ายๆคือถ้ามึงเคลียร์ตรงนั้นคือ มึงเห็นดีกับกูแน่นะฮะเพราะเป็นภาษาไทยคือประมาณนี้แล้วกันนะฮะแต่ไม่ได้พูดว่าจะทำอะไรนะฮะแต่ว่าเห็นดีกันแน่นอน แล้วก็จะยืดเยื้อแล้วก็ยาวนานนะฮิสบอลเลาะห์จะจัดเต็มนะฮิสบอลเลาะห์เนี่ยก็เป็นกลุ่มการรบที่ต้องบอกว่าเป็นนักรบที่เก่งมากนะครับเก่งถึงขนาดไหนเก่งถึงขนาดที่อิสราเอลก็กินไม่ลงนะฮะอเมริกาก็กินไม่ลงส่งทหารไปเยอะนะครับแต่หมายที่จะไปยึดเลบานอนเนี่ย ไม่ไหวนะสุดท้ายต้องยอมถอยนะส่งไปแบบ รบกันแบบเป็นสิบปีนะสุดท้ายไม่ไหวจริงๆนะเพราะว่าสูญเสียเยอะมากนะตายกันแบบอุตลุดนะฝรั่งเศสก็เข้าไปด้วยนะตอนนั้น ก็ไม่ไหวอ่ะก็รู้เอ่อรู้กิตติศัพท์ของฝั่งของ ฮิสบอลเลาะห์ดีนะฮิสบอลเลาะห์ตอนแรกก็เป็นแค่กลุ่มทหารนะสมัยที่บุกเข้าไปอ่ะนะในปีหนึ่งเก้าแปดตั้งแต่ยุคแปดสิบนะครับมันจะมีสองครั้งนะบุกไปตอนแปด แปดสอง แปดสองก็จะบุกไปเลบานอนนะเป็นฮิสบอลเลาะห์นะหนึ่งเก้าแปดสองแล้วก็หนึ่งเก้าแปดเจ็ดนะ บุกไปตรงไอ้ฉนวนกาซาก็เกิดกลุ่มฮามาสนะก็ก็ต้นกำเนิดก็ใกล้ๆเคียงกันก็คือ แรกๆก็เป็นกลุ่มทหารนะฮะที่สู้รบนะฮะ ป้องกันพื้นที่นะครับหลังจากที่ฮิสบอลเลาะห์เนี่ยได้รับชัยชนะนะแล้วก็เรียกว่าเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่นะเพราะปกติชาติอาหรับเนี่ย ไม่ค่อยชนะเท่าไหร่นะเพราะว่าอิสราเอล ของเขาดีนะมันจะมีอาวุธดีกว่า พออาหรับชนะเนี่ยก็เรียกว่าฮิสบอลเลาะห์นี่โด่งดังเลยนะจากกลุ่มทหารเนี่ยก็เลยกลายเป็นมีการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะงั้นฮิสบอลเลาะห์ฝั่งการเมืองก็คือฮิสบอลเลาะห์ที่มาพูดคุยกับอิหร่านนั่นเองนะเขามาพูดคุยกับฝั่งการเมืองนะฮะ แล้วก็ แม้กระทั่งฝั่งของปาเลสไตน์เองก็แตกออกเป็นสองส่วนนะครับส่วนที่ คิดว่าน่าจะ เจรจากันแล้วก็แบ่งออกเป็น two state solution กับกลุ่มกลุ่มสุดโต่งที่คิดว่าไม่ควรเจรจานะครับก็แบ่งออกเราก็จะเห็น พี แอล โอ นะที่เปลี่ยนมาเป็นฟาตะนะแล้วก็จะเห็น ฮามาสเกิดขึ้นนะฮามาสก็เน้นเรื่องของ ติดอาวุธนิดนึงนะแล้วก็ไม่ไม่ยอมรับอิสราเอลเลยอันนี้ก็จะสุดโต่งเลยนะแต่ฟาตะเนี่ยก็จะเห็นประมาณว่า อาจจะต้อง อยู่ๆกันไปหรือเปล่านะครับ two state solution นะฮะงั้น เวลาท่านทูตต่างๆเนี่ยที่ทูต ปาเลสไตน์เนี่ยที่มาประจำอย่างมาเลเซียอย่างแถวๆเนี้ยนะอาเซียนหรือรอบๆโลกเนี่ยก็จะมาจากกลุ่มฟาตะนะเพราะว่าทางอเมริกา ยู เอ็น เนี่ยไม่ได้ recognize ไอ้ตัวไอ้ฮามาสเนี่ยเป็นเป็นตัวแทนประเทศนะเพราะฉะนั้นเนี่ยฮามาสเนี่ยก็ยังถือว่าเป็นแค่กลุ่มนะ เอ่อมันยังไม่ไม่ถูก recognize เพราะฉะนั้นเงินช่วยเหลือเวลาอยู่เอ่อเขาเรียกว่าอะไรดีประเทศต่างๆบริจาคไปหรือติดต่อผ่าน สถานทูตไปเนี่ยมันก็จะไปลงกับกลุ่มฟาตะนะซึ่งมันก็จะไปตกแถวๆเวสต์แบงก์เยอะนะครับแต่ว่าถ้าเป็นของฮามาสเนี่ยมันก็อยู่อยู่ตรงตรงฉนวนกาซาเนาะมันก็จะไม่ค่อยได้รับเงินตรงนี้สักเท่าไหร่นะครับแต่ว่า ยู เอ็น ก็มีการไปตั้งศูนย์อพยพช่วยเหลืออยู่ตรงนั้นนะฮะแต่ว่ามันค่อนข้างลำบากอยู่พอสมควรอ่ะไปฟัง รายงาน ล่าสุดบูมเบิร์กนิดนึงนะ
I'm Oliver Crook in Tel Aviv. These are the latest developments in the Israel-Hamas conflict. The Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu has met with troops near the border with Gaza. That, as the military said, is preparing for the next stages of the war against Hamas. And that will include, quote, an integrated, coordinated attack from the air, sea, and land. The statement didn't specify a time frame.
เนี่ย Air Sea and Land นะครับ
In a television address, Netanyahu once again
เนี่ย ประโยคยังไม่ได้ didn't specify the time frame นะครับ ก็บอกว่าจะมีการบุกแน่นอนนะครับฮามาสไม่ต้องห่วงอิสราเอลไปหาแน่นอนนะฮะแล้วก็จะบุกทั้งบกน้ำอากาศ แต่ไม่บอกเวลานะผมเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องของกลยุทธ์การศึกนะศึกที่ไหนเขาจะบอกเวลาบุกล่ะนะเขาก็จะไม่บอกว่าเขาจะบุกตอนไหนนะครับ แต่ส่วนใหญ่เวลาเขาบุกเขาก็จะบุกตอนทีเผลอเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงที่สื่อกำลังล้าๆอยู่นะตามข่าวมาสักพักบุกย่างบุกย่างเนี่ยมันก็ถ้าอยากจะบุกจริงๆมันมักจะบุกตอนที่ทุกคนแบบเบื่อๆกันอยู่นะฮะก็จับตากันให้ดีแล้วกันสัปดาห์นี้เป็นต้นไปไม่รู้จะบุกตอนไหนนะฮะ
Again vowed to destroy Hamas.
אנחנו מבטיחים את המשך המלחמה.
We are ensuring the continuation of the war with more ammunition
עוד
that is arriving to Israel, more weapons.
נחסל את החמאס,
We will destroy Hamas. We will bring a victory. It'll take time, but we will end this war stronger than ever.
אבל נסיים את המלחמה הזאת.
ก็ยอมรับนะว่า it will take time นะครับเราจะจับฮามาสให้ได้นะมันจะใช้เวลาแต่ว่าเอ่อมันจะใช้เวลามากกว่าทุกครั้งที่เคยนะครับแต่เราจะทำเต็มที่
Meanwhile, Israeli military has said this morning that its fighter jets killed the Hamas military leader responsible for the last weekend's attack. The statement says it occurred overnight during operations that took out Hamas rocket launchers as well. Elsewhere, the U S Secretary of State Antony Blinken has urged Beijing to use its influence in the Middle East to prevent other state and non-state actors from attacking Israel and widening its war with Hamas.
อ่าเห็นไหมฮะนี่ก็แอนโทนีบลิงเคนนะครับบินไปบินมาบินมาบินไปนะฮะตอนนี้ก็ไปเอ่อก่อนหน้านี้ก็วันอาทิตย์ที่ผ่านมาก็บินไปหาเจ้าชายซาอุด้วยนะคุยบอกว่าได้คุยกันแบบ productive นะเขาไม่บอกว่าคุยอะไรกันด้วยนะฮะก็บินไปบินมานี่ก็บินกลับมาที่อิสราเอลอีกนะครับแล้วก็หารือนะฮะอเมริกานี่ก็เข้าไปคุยกับทุกทุกประเทศเลยนะไปคุยกับซาอุซาอุบอกว่าไม่รู้แหละแต่ว่าเอ่อถ้าคุณเข้ามาแบบนี้นะคุณจะต้อง stop นะคุณต้องคุณต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของประชาชนบริสุทธิ์เป็นหลักนะ civilians นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการเข้าไปครั้งนี้ของเอ่อของอิสราเอลนะที่จะบุกเข้าไปจับฮามาสเนี่ยผมถือว่าเล่นเกมเสี่ยงนะอันนี้เล่นเกมเสี่ยงสูงนะครับเอ่อไม่ใช่ไม่มีความเสี่ยงนะอย่างที่ว่าตัวเองมีอาวุธเยอะเนี่ยมันจะง่ายนะฮะถ้าเราลองคิดว่าเราเป็นเนทันยาฮูเนี่ยต้องบอกว่าเหนื่อยเหมือนกันนะหนึ่งคือยอมไม่ได้เพราะว่าเข้ามา เข้ามาแบบอุกอาจเหลือเกินนะไม่งั้นเจอแรงต้านในประเทศแน่นอนต้องทำอะไรบางอย่าง แต่ไอ้ครั้นจะเข้าไปเนี่ย แล้วถ้ามันไปโอ้โหมันไปฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ซะเยอะนะมันก็ไม่ดีอีกนะมันจะเจอแรงกดดันมหาศาลจากต่างชาตินะแล้วความชอบธรรมที่คุณเคยมีเนี่ยมันจะน้อยลงนะน้อยลงไปเยอะเลยแหละ ก็แทบจะไม่มีเลยหรือเปล่านะเพราะว่าฆ่าเขาไปเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยเข้าไปครั้งนี้มันอยู่ที่ว่าจำนวนผู้เสียชีวิตที่เป็นผู้บริสุทธิ์เนี่ยตายไปเยอะแค่ไหนนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าฮามาสก็รู้จุดนี้ดีก็เลยต้องใช้วิธีนี้แหละจับตัวประกันแล้วก็ลากเข้าไปใช้คล้ายๆกับก็ไปกกดานอยู่ในนั้นนะฮะ เพราะฉะนั้นอิสราเอลต้องตัดสินใจครับว่าจะเอาอย่างไร
We need to find a way to quickly de-escalate the situation, to quickly bring uh, back uh, peace, uh, at least uh, stopping the guns, and then uh, uh, working towards addressing also the humanitarian challenges.
อืม อิสราเอลก็ ซาอุนะก็พูดชัดเจนนะคุณจะต้องหาทางนะที่จะให้ ลดความตึงเครียดสถานการณ์โดยด่วนแล้วก็คำนึงถึงเรื่อง peace เป็นหลักนะอันนี้ซาอุเป็น ห่วงมากๆ
On the ground in Gaza, crowds of people who fled the north have been taking refuge at a U N-run school-turned shelter. Palestinians are scrambling to flee to the south after the Israeli
อันนี้ก็มากระจุกกันที่ศูนย์อพยพที่ ยู เอ็น อยู่นะฮะเพราะว่าเชื่อว่าถ้าจะโจมตีคงจะไม่ยิงบอมมาที่ ยู เอ็น ตรงนี้นะเพราะถ้ายิงมาตรงนี้ก็คือ เอ่อคือเรียบร้อยอะนะครับถ้าโจมตีตรงจุดที่ ยู เอ็น ไปตั้งแคมป์อยู่เนี่ย น่าจะลำบากล่าสุดนิดนึงนะฮะอันนี้เพิ่งมาเมื่อตะกี้นี้เองนะตอน เอ่อ เจ็ดโมง เจ็ดโมงยี่สิบสี่นาทีโอ้โหอัปเดตล่าสุดตอนนี้คือทหารนะครับ Army say over six hundred thousand Gaza have fled to south นะครับมีการแจ้งเตือนออกมานะบอกบอกสื่อทางงานนี้มาจากฝั่งอิสราเอลนะอิสราเอลบอกว่าขณะนี้ ประชากรนะฮะชาวกาซาทางตอนเหนือได้ย้ายออกไปแล้วกว่า หกแสน คน นะกำลังจะ พูดว่าความชอบธรรมนะคล้ายๆว่ามันมีล้านกว่าคนใช่ไหมตอนนี้ออกไป หกแสน คนละ กำลังจะบอกว่าออกไปเยอะแล้วเหลือน้อยละเดี๋ยวกำลังจะเข้าไปได้แล้วนะฮะอันนี้หรือเปล่านะประมาณนั้นแต่มัน imply ได้แบบนั้นนะฮะก็อันนี้เพิ่งมาสดๆร้อนๆตัวเลข หกแสน นะฮะเคลมมาจากฝั่งของอิสราเอลมีคน ย้ายไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ หกแสน คนตอนนี้ไม่ค่อยเหลือคนแล้วอะไรประมาณนี้หรือเปล่านี่คือ message ที่อยากจะบอก ชาวโลกนะเพราะฉะนั้นอิสราเอลเข้าไปไม่ผิดแล้วนะคนมันน้อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะเคลียร์พื้นที่เยอะแล้ว ก็ต้องดูกันต่อไปครับอยู่ที่มันสูญเสียเยอะหรือเปล่านะถ้าอยากจะเข้าไปจริงๆนะฮะแล้วเข้าไปเนี่ยมันไปล้วงมาได้จริงๆว่าถ้ามันล้วงไม่ได้แล้วมันสูญเสียเยอะในไอ้ภารกิจการไปล้วงไอ้ตัวหัวหน้าออกมาเนี่ยหัวหน้าฮามาสแล้วจะไปปลดอาวุธทั้งหมดนะต้องมั่นใจว่าฮามาสไม่มีอาวุธไม่มีความสามารถในการต่อสู้หลงเหลืออยู่อีกนะ ก็เนี่ยแหละนะนี่คือเอ่อมันจะมีสูญเสียแค่ไหนนะจะทำง่ายขนาดนั้นไหมนะฮะ